หัวหางตำกองเขาเด้อตำกระยะกองอันน่ะ ดักกองเขา
เดินทางไปทำงานทุกเช้าเย็น ไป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 
ร้อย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  ตรงตรงไปแถวตรงจนว่าโอ้ ไม่แถวตรงกันไม่
โอ้แม่ปีเอาแม่ปีได้นะ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า วันพุธ ที่ 23 เมษายนนะครับ ก็เป็นเหมือนเช่นทุกวัน เช้าก็ทำงาน ในเวลา 7:15 นาทีครับผม 7:15 นาที
ไม่ได้มีแต่หลังรุ่นหลังค่อมมาเลย
เช้าเลยครับวันนี้ แดดค่อนข้างแรง เช้าเนี่ย
น้อยพ่อนี่มาไอแลนด์แต่ว่าต้อง
คุณชายแอร์เลยย้ายประแสนแสนสาหัสประลาน
มาเร็ว ว่าพ่อนี่ว่าตะลุกแบบนี้มันไม่ได้ยากนะ นอกจากว่า
หน้า
ว่าก้อน ลูกหลานหดน้ำหดมือ
ไปจำเป็นเนี่ยมากูจำอย่างบุญหัว แก้วพึก เนาะ ไปแก้ว
เทพร้อนมากครับ2-3 วัน ฝนไม่ตกเลย ไอ้นั่นไปตกทางใหม่ แต่ครึ้มมืดครึ้มมาอยู่แต่ฝั่งที่อยู่ เออวันนี้รถเยอะจัง รถเยอะ ก็เป็นเหมือนเส้นทุกวันครับกิจวัตรประจำวัน ตอนเช้าแล้วก็ออกมาทำงานแต่เช้าเย็นๆก็กลับที่บ้านไม่ใช่เย็นๆหรอกมืดเลยแหละ
โอ้ยไปพังเทศพังธรรมได้บ่แม่
เลิกงาน 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มเข้าบ้าน เป็นอย่างนี้ขึ้นทุกวันครับ
เจ้าฮะ วัคซีนปุ๊กอยู่พอดี6 ทุ่มพอดีไปส่งคนบ่ไป
ก็กิจวัตรประจำวันก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ทำมาแบบนี้ตั้งแต่ ปี38แล้ว32 33เข้ามากรุงเทพใหม่ก็ปี32นะครับที่มาอยู่กรุงเทพใหม่เข้ากรุงเทพใหม่ปี32ปี32รู้สึกว่าจะอยู่แถว32อยู่แถวไอ้ท่าพระมั้ง32 34 35ท่าพระ เมื่อก่อน32อยู่โรงกลึง เข้ามากรุงเทพใหม่เลยครับอยู่โรงกลึงครับ แถวซอยวัดประดู่ ในทรงธรรม เพชรเกษม15ครับท่าพระ นั้นยังละอ่อนอยู่เลยตอนนั้นยังประมาณ18 19 32ประมาณ18 19นี่แหละ กึ่ง แล้วก็มาฝึก จากโรงกลึงก็มา เย็บผ้า ฝึกเย็บผ้าเลยแรกๆเลย เย็บกางเกงยีนที่แรกๆเลย <coughs> ตอนนี้แถวท่าพระ พอมาปี34ปลายๆ34ย่าง35นี่แหละครับ ออกจากเย็บผ้า มาขายกับข้าว ขายกับข้าวนะผมเมื่อก่อนเป็นพ่อค้าเก่านะครับสมัยก่อนเนี่ย ขายลาบน้ำตก เพชรเกษม15ขายได้ สักพักหนึ่ง เกิดการปฏิวัติ พฤษภาธมิฬ ตอนนั้นพฤษภาธมิฬโอ้โหไปซื้อ ผักซื้อข้าวมาขายเนี่ย โรงเรียนใหญ่บ้างไปแถวตลาดพันนกบ้าง ก่อนผมไปซื้อตลาดทางรถไฟ ตี 5ตี 4ตี 5ไปซื้อของขาย กว่าจะกลับมาก็มาทำกับข้าวขายเหนื่อยนะขายกับข้าวนะครับ สมัยก่อนเหนื่อยมากขายกับข้าว สมัยตั้งแต่นู้นตั้งแต่ข้าวเหนียวถุงละ3 บาท
เนี่ยออกมาแต่แล้วก็ปั้นใส่กันเลยเนี่ยมาข้าง
3 บาท 5 บาทสมัยนั้นขาย ก็ขายดีนะครับขายกับข้าวขายดีแต่ช่วงนั้นเรายังเด็กอยู่ ยังละอ่อนยังเด็กอยู่ คือบริหารเงินไม่เป็น
อ้าวเอาเสียงกันแล้วมัน
เรายังจัดการบริหารจัดการพวกเงินพวกอะไรยังไม่เป็นไง ก็เลยเลิก
ไปบักล่าไปอีล่าไปอีลุ้นเลยนี่
ของกลับบ้านเลิก ไปอยู่บ้าน 2-3 ปี กลับมาใหม่
วันแรก
กลับมาที่ก็ไปอยู่โน่นครับแถวบางโพ อยู่แถวบางโพไปทำพวกกันศาสตร์
แล้วก็โค้ให้ตะเข่า
ทำโครงหลังคา
ไปเดินทาง
อยู่ไม่ได้ครับ <coughs> เราเคยเมื่อก่อนเย็บผ้าเราเคย จับเงิน เดือนหนึ่ง 8-9 พันนะสมัยก่อนก็เยอะเลยนะ ช่วงสมัยโน้นเยอะนะ 8-9 พัน
เฮ็ดอะไรก็ได้อยู่แล้วผัวนายค่ะ
ไปอยู่บางโพแล้วเงิน 1,700 อยู่ไม่ไหว หาเรื่องออก
ผัวนายได้อยู่แล้วแต่สิถึกนายอย่างเท่านั้นแหละ
หาเรื่องโทรหาเพื่อน เย็บผ้ารู้จักกันโทรหาเพื่อนหน่อย
ว่าสิมา
เราไม่ได้โทรหรอกเขียนจดหมายหากัน มือถือไม่เคยมีเลยเมื่อก่อนสมัยโน้นน่ะ โทรก็ใช้โทรศัพท์บ้านหยอดตู้สาธารณะอย่างนี้โทร จดหมายเขียนจดหมายหากันสมัยก่อน ถามเพื่อนเพื่อนเคยมาที่แถว ลาดบุรณะแถวบางประกอบเนี่ยบอก ออกมา
ก็สิได้จับกัน
อยู่กับเพื่อน
ไปเบิ่งหมู
เขายายพ่ายเขาละยายรัศมีอยู่ฮะ
รู้สึกว่าจะปี37มั้งครับประมาณปี 37
เออก็ย่าเขาได้ คนได้เอา
37นั่นแหละมาอยู่แถวท่าพระมาอยู่แถวเนี่ยออกจากท่าพระมาอยู่แถวราชบูรณะเนี่ย
ว่าผมเป็นคนเทศ
ก็ตั้งแต่ปี37นะครับจนถึงปีนี้68แล้ว อยู่กับ เจ้านายทุกวันเนี่ย จากเย็บผ้าทำพวก เย็บผ้ายีนนะ สมัยก่อนแค่เป็นแค่แผนกเดียว มาอยู่นี่ก็ทำทุกอย่าง เป็นทุกอย่าง อยากเย็บ วันนี้กลับไปอยู่บ้านช่วงหนึ่ง นายก็โทรไปตาม เริ่มแถวนี้แต่ตอนนี้เริ่มมีโทรศัพท์แล้วหมู่บ้านก็เริ่มมีโทรศัพท์มือถือแล้ว แบบใช้เสาสูงๆแบบของตำรวจของทหารอ่ะเอาไว้นั่นแหละ พอจะรับโทรศัพท์ทีเขาก็ไปเรียกมาเรียกเรามารับโทรศัพท์สมัยก่อนนะอยู่ต่างจังหวัด แต่มือถือกรุงเทพก็รุ่นในโมโตโรล่ากระดูกหมายาวๆนะครับใหญ่ๆแบต หนักครึ่งกิโลนะ <coughs> แบบสมัยหนังจีนที่มาเฟียเขาใช้กันนะแบบที่หลิวเต๋อหัวไอ้พวกนั้น มาเฟียใช้กันยาวๆนะครับประมาณศอกหนึ่งอะโมโตโรล่ารุ่นนั้นแหละสมัยก่อนเขาเริ่มใช้กันแล้ว มาเขาให้ได้ให้มาตัดงานช่วยให้มาฝึกตัดงาน ขับรถส่งของตัดงาน สะสมความรู้มาเรื่อยๆเลย นานแล้วครับอยู่นี่ตั้งแต่ยังไม่แต่งงานจนได้ตอนนี้ลูกก็จบปริญญา2 คนแล้ว <laughs> อยู่กับที่นี่อยู่ที่ราชบูรณะเนี่ย นานมากแล้วอยู่กับเจ้านายคนนี้นานมาก เราคิดในใจก็ขี้เกียจไปอยู่ที่อื่นนะพูดถึงว่า ไปอยู่ที่อื่นก็ปรับตัวเข้าอื่นใหม่แล้ว อยู่นี่เพื่อนๆเขาที่อยู่ด้วยกันเขาก็ไปหมดแล้ว พวกช่างตรงช่างตัดสมัยก่อนตัดผ้าอยู่ด้วยกัน5-6 คนเขาก็ อย่างว่าเพราะนั้นเขาก็ ท่องยุทธจักร จนชินแล้วแต่เราก็ยังไม่เท่าไหร่ยังไปยัง <coughs> เรายังคือแบบ พูดง่ายๆนะพูดถ้าเปรียบเทียบเรายังเป็นพวกกบอยู่ในกะลาอยู่ ถูกอยู่ในครอบแต่ไม่มีใครครอบผมได้ครับแต่ผมไม่อยากไป แต่เรื่องครอบงำไม่มีใครครอบผมได้หรอก แต่เพียงผมไม่อยากจะไปคือผมก็ อยากอยู่แต่ที่นี่ก็แฟนก็ทำงานอยู่ที่นี่เมื่อก่อนแฟนก็ทำงานอยู่นี่อยู่แล้ว ทำงานอยู่กับเจ้านายเก่าอย่างนี้แหละแฟนเมื่อก่อนที่นี่แฟนก็ เราก็ออกมาทำเอง แฟนก็ไปทำอยู่ที่บ้าน แล้วก็มาทำที่โรงงานที่เจ้านายอยู่เหมือนเดิมบางทีก็เอางานที่โรงงานเนี่ยไปให้แฟนทำ ส่งลูกส่งเต้าเรียน ก็ไม่ได้ถือว่าไอ้นั่นแหละครับ แต่ว่าลูกก็ยังดีลูกเรายังเป็นเด็กรักดีอยู่นะ ไม่ค่อยเกเรเท่าไหร่ลูกของทั้งสองคนเนี่ยยังดี นี่ไม่ได้อวยลูกตัวเองนะครับเรื่องจริง ยังเป็นเด็กดีเขาก็รู้ว่าพ่อแม่ลำบากไปไหนไปไหนเขารู้ก็ไม่เคยเรียกร้องเอาโน่นเอานี่เลยนะครับลูกผมสองคน แต่ลูกชายนี่คนโตนี่เลี้ยงแบบมาอยู่กับ เราจนเรียนไอ้นี่ เด็กๆเล็กๆก็เอาไปฝากยายไว้ก่อน ฝากแม่ยายเลี้ยง พอโตขึ้นมาแล้วก็เอามาเรียนที่กรุงเทพ เรียนเข้าพอจบอนุบาลปุ๊บกลับไปอยู่กับยายต่อสงกรานต์แล้วก็ไม่มาเลย เรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดไม่มาไม่เข้ากรุงเทพเลยคนนี้ไม่ทำงานกรุงเทพเลย จบอนุปริญญาก็ทีแรกว่าจะให้ต่อจบปริญญาเขาทำงานไปพอทำงานแล้วก็ไม่อยากเรียนต่อแล้วทีนี้ช่างเขา พอเขาจบอนุปริญญาเขาก็เอาไอ้นั่นแหละ ใบอนุปริญญาไปสอบเข้าทำงานทุกวันนี้ก็ทำงานนะครับได้ ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว ลูกชายเหลือแต่ลูกสาวเพิ่งจบ ลูกสาวเพิ่งจะจบเดือนมีนาตะกี้นี่เองยังรอเดี๋ยวมิถุนายนก็จะลงไปอีก เรียนอยู่ยะลาครับ เดี๋ยวก็จะลงไปสอบเอาใบประกอบ วิชาชีพ แล้วก็จะขึ้นมาทำงาน รอเดือนมิถุนายนแต่ว่าไม่รู้วันไหนอาจารย์ยังไม่บอกครับ ครับสองคนตายายแล้วก็ ภูมิใจแล้วครับได้ขนาดนี้แล้ว เป็นเด็กจากเริ่มไม่มีอะไรมา ส่งลูกส่งเต้าเรียนขนาดนี้แล้วก็ดีพอภูมิใจแล้ว อดมื้อกินมื้อไม่เป็นไร อย่าไม่มีก็ <laughs> มองตากัน อดมื้อกินมื้อ ขอให้ลูกได้กินพอลูก โทรมาไม่มีตังค์เขาขอให้ลูกได้กินหยิบยืมบ้างหยิบยืมคนนี้บ้างอะไรบ้าง ไม่เป็นไรครับเราก็ ช่วยกัน ภูมิใจในตัวเองอยู่ครับ ภูมิใจกับลูกอยู่ <coughs> เพราะว่าเราก็ สามารถส่งลูกส่งเต้าเราได้ขนาดนี้นะ เราเริ่มจากไม่มีอะไรเราไม่ได้เกิดมาบนพ่อแม่เราก็ไม่ได้ค่อยมีไม่ใช่ว่าคนจะมีตังค์ เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแล้วก็ พ่อแม่เราก็สร้างเรามาแต่ตัวนะเนี่ยเราได้สามารถส่งลูกส่งเต้าเรียนขนาดนี้ก็โอเคแล้ว ครับสวัสดีครับ ไปทักทายป๋าครับ มันรู้จักกันในซอยนี้แหละ พอดีท่านขึ้นมาจากโน้นจากนครศรีธรรมราช แกกลับไปอยู่นครศรีธรรมราชนานละ ขึ้นมาดูลูกดูหลานครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้อาจจะ ไร้สาระหน่อย เล่าชีวิต ส่วนตัวให้ฟัง ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ